คือที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมต้องยอมรับเลยว่าคลิปเสียงตั้งแต่แรกที่บอสพอลเขายอมรับว่าเขาคุยเป็นเสียงของเขาจริงแล้วปลายสายอะเสียงคุ้นมากใครนักการเมืองที่ดูเหมือนจะมีการรีดทรัพย์จากบอสพอลเนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นก็พุ่งเป้ากันไปว่าน่าจะเป็นคุณสามารถหรือเปล่าสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ครับ อา
วันนี้ค่ะทนายตั้มนะคะนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนแสดงหลักฐานทางการเงินที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือให้สื่อมวลชนดูประกอบกับการให้ข้อมูลโดยอ้างว่าเป็นคลิปเสียงสนทนาของนายสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐเรียกรับเงินจากนายวรัตพลหรือพอลผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชนกรณีหลอกให้ร่วมลงทุนกับดิไอคอน ทนายตั้มเนี่ยมอบหลักฐานที่มีให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ค่ะพร้อมทั้งพาพยานที่เชื่อถือได้มาให้ข้อมูลประกอบการร้องทุกข์กล่าวโทษคุณสามารถฐานฟอกเงินยืนยันว่าพยานที่พามาในวันนี้นะคะเป็นคนใกล้ชิดกับนายสามารถ ขณะที่พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษก ดี เอส ไอ ค่ะ ก็พูดถึงตัวพยานที่ทนายตั้มพามาบอกเป็นคนสำคัญที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการการฟอกเงินและทาง ดี เอส ไอ หลังจากนี้จะเร่งดำเนินการสอบสวนโดยเร็ว ส่วนนักข่าวถามเพิ่มเติมนะคะว่าคดีดิไอคอนกรุ๊ปสุดท้ายแล้วจะเข้าข่ายเป็นคดีที่ ดี เอส ไอ ดูแลหรือเปล่า ท่านโฆษก ดี เอส ไอ บอกยังต้องดูแนวโน้มประกอบกับข้อเท็จจริงค่ะถ้าหากเข้าเงื่อนไขก็จะทำงานร่วมกันกับทางตำรวจได้ ส่วนที่ดินที่อายัดมาก่อนหน้านี้มีหลักฐานยืนยันครอบครองโดยดิไอคอนอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดการซื้อขายและความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดี